ให้กู้หน้าอีกฝ่ายหนึ่งนะ สมมุติว่า เราจำเป็นเนี่ยจะต้อง ไปปลด คนคนหนึ่งนะให้ออกจากตำแหน่งหรือ หรือเขาเรียกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นะหรือเรา เอาชนะเขาได้ในการแข่งขันหรืออะไรก็ตามเนี่ย จงอย่าสร้างศัตรู นะอย่าไปทับถมเขาในชัยชนะของเรา หรือการที่เขาแบบจะต้องลดตำแหน่งหรือโดนไล่ออกหรือ โดนเชิญออกอะไรแบบนี้เราจะต้องกู้หน้าอีกฝ่าย ต้องรักษาหน้าเขาไม่ให้เขาแบบว่าไม่มีที่ยืนในสังคมนะเพราะฉะนั้นวิธีในการกู้หน้าอีกฝ่ายคือว่า เราเนี่ยจะต้อง ชื่นชมความดีที่เขาทำแล้วก็บอกความจำเป็นของเราว่า ในการที่เราจะต้อง อ่า ให้เขาออกเนี่ยเพราะว่าเราจำเป็นจริงๆเพราะว่ารายได้ของเราลดลงอย่างเช่นเหมือนกรณีแบบถ้าเป็นช่วงนี้เรามักจะเจอบ่อยใช่ไหมโรงแรมจะต้อง อ่าไม่มีงานใช่ไหมแล้วก็ต้องเชิญพนักงานออกเป็นจำนวนมากเนี่ยเราก็ต้องเหมือนว่าเวลาเชิญไม่ใช่แบบว่าอ้าวผมไม่มีตังค์จะจ้างคุณแล้วคุณไปเลย วิธีก็คือว่า เออ ตอนนี้เนี่ย เราอ่ะ ไม่มีเขาเรียกว่าคุณทำงานได้ดีมากเลยที่ผ่านมาห้าปี ได้ดีเยี่ยมนะ ก็ผมรู้ว่า คุณมีความสามารถมากนะ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงวิกฤตนะ ผมเสียดายมากที่จะต้องให้ เสียลูกน้องคุณไปแล้วคราวหน้าเนี่ย ถ้ามันมีงานเนี่ยผม ผมเชื่อว่าเราจะได้มาทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้พอเขาได้ยินไปเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้โดนไล่ออกนะเป็นความจำเป็นนะเขาไม่ได้โดนลดคุณค่าลดอะไร เทคนิคเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ย ออกไปเขาก็จะพูดถึงเราในแง่ดีแล้วก็เขาก็พร้อมจะมาช่วยเราหรือว่าถ้าวันหนึ่งเขาไปเป็น ซัพพลายเออร์หรือไปเป็น อะไรเขาก็จะไปเป็นพันธมิตรเราได้นะเพราะว่าในการที่คนคนหนึ่งเนี่ยออกไปแล้วจบด้วยกันได้ดีเนี่ย จะทำให้เขาเนี่ย มาเป็นเพื่อนกันได้อีกไม่ไม่เสียหาย อย่าทำให้เขาเสียหน้าไปโดยตรงนะมันหรือกรณีแบบนี้ก็ได้กรณีที่เวลา มีใครมาชอบอะไรเราใช่ไหมแล้วเราปฏิเสธเขาไปแบบนี้ วิธีปฏิเสธไม่ใช่ไม่เอาของคุณไม่ดีอะไรแบบนี้พยายามรักษาหน้าของคุณว่าเออของคุณก็ดีนะก็ชอบนะ นี้ ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้นะถ้ามีจริงๆเนี่ย จะขอใช้บริการของคนแรกเลยนะ คือพยายามให้เขารู้สึกดีเพราะคราวหน้าเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเรากับเขาเนี่ยจะต้องดีลธุรกิจกันหรือต้องมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันอีกภายภาคหน้านะเพราะฉะนั้นรักษาหน้าอีกฝ่าย ก็เช่นเดียวกันเวลาเราถูกปฏิเสธหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราอ่ะจะไม่อยากเสียหน้าที่สุดจริงๆการการถูกปฏิเสธเนี่ยที่คนกลัวเนี่ยเขาไม่ได้กลัวว่าขายของไม่ได้ขนาดนั้นแต่เขากลัวการเสียหน้านะเพราะฉะนั้นจงรักษาหน้าอีกฝ่ายนะอย่าให้เกียรติให้หน้าของเขามันเสียหายโดยเฉพาะต่อหน้าลูกน้องต่อหน้าคนรักต่อหน้าคนที่เขานับถือต่อหน้าแฟนคลับเขานะถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้นะคุณจะได้สร้างศัตรูเป็นที่ยิ่งใหญ่เลยแต่ถ้าเกิดคุณรักษาหน้าเขาได้นะเขาจะรักคุณมากเขาก็ยังเป็นเพื่อนคุณแม้คุณจะต้องตัดสัมพันธ์เขานะครับ นี่คือกลยุทธ์อันที่สองนะก็คือกรณีที่ว่าเราจะต้องรักษาให้อีกฝ่ายเนี่ย ความภาคภูมิใจอย่าเสีย แล้วเขากับเราก็จะเป็นมิตรความเป็นมิตรเนี่ยสำคัญคืออันนึงที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะก็คือว่าเวลาเราคบหาใครนะมีความสัมพันธ์กับใครในทุกฐานะในเพื่อนในอะไรแบบเนี้ย อ่าเวลาเราจะไปตัดสัมพันธ์กับใครอย่างเช่น เราจะไปตัดสัมพันธ์เพราะ อ่าเงินห้าร้อยบาทหรือตัดสัมพันธ์เพราะ เอ่อที่จอดรถซ้อนกันนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ย ให้คุณพิจารณาดีๆนะ เวลาเราตัดคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ตัดแค่เขาคนเดียว นะมันตัด เพื่อนของเขาเครือญาติวงศาคณาญาติของเขาหรืออะไรก็ตามเช่นเดียวกันเวลาเราได้เพื่อนมาคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้แค่ตัวเขานะ อ่าเวลาเราได้เพื่อนเนี่ยเราได้พี่น้องเขาเราได้ญาติเขาเราได้ลูกสะใภ้เราได้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยถ้าเรากับเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นะเพราะฉะนั้นกาแฟแก้วละห้าสิบบาทหรือข้าวมื้อละสองร้อยเนี่ยมันคุ้มค่าที่เราเจอเพื่อนแล้วเราจะเลี้ยงกันเพราะว่า เวลาเราดีต่อกันเนี่ยมันมีโอกาสทางธุรกิจหรือโอกาสต่างๆมาไม่ใช่หนึ่งคนนะเวลาคุณจะตัดใครสักคนเนี่ยคุณดูคนข้างหลังเขาด้วย คนข้างหลังเขามีใครบ้าง ถ้าเกิดคุณนับมูลค่าจริงๆคุณจะรู้ว่ามันมันยิ่งใหญ่มันเยอะเพราะฉะนั้น การรักษาความสัมพันธ์เนี่ยมันจึงสำคัญมากนี่ในการที่เราจะมีศิลปะในการที่จะตอบปฏิเสธมีศิลปะในการจะตอบว่าใช่นะโดยเฉพาะศิลปะในการตอบปฏิเสธเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะขั้นสูงนะเราจะตอบปฏิเสธคนยังไงให้คนน่ะจะไม่รู้สึกบาดหมางหรือเสียกับไปกับเราและทำให้เขากับเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้อีกนะครับ